Hi everyone สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ พบกับภาษาอังกฤษออนไลน์ครูดิวอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหนังสือกันเลยนะคะ Everyone open your book page 22 นะคะ เปิดหน้าที่ 22 นะคะ จะเป็นเรื่องของ what type of body movements can we make นะคะคำว่า body movement นะคะ body แปลว่าร่างกายนะคะ body คือร่างกาย movement คือการขยับร่าง ขยับเขยื้อนนะคะ ขยับหรือเคลื่อนไหวนะคะ ขยับหรือเคลื่อนไหวร่างกาย ฉะนั้นเขาเลยถามว่า อะไรที่มันเป็นชนิดของการขยับเขยื้อนร่างกาย คือร่างกายเราทำอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน้าต่อไป โอเค go to next page หน้านี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาฟังเขาพูดนะคะว่า number 1 2 3 4 5 เนี่ย ออกเสียงว่าอะไร และเดี๋ยวครูมาให้คำแปลนะคะ โอเค are you ready to listen? พร้อมฟังไหมคะ Go.
Pupil's Book, page 23. What type of body movements can we make? 1. Listen and repeat.
ฟังและพูดตามค่ะ
1,
Turn.
Turn.
2,
Shake.
Shake.
3,
Bend.
Bend, bend.
4,
Stretch.
Stretch, stretch.
5.
Kick.
Kick, kick. โอเคนะคะคำศัพท์เราได้แล้วนะคะ Number one, turn. Turn คือการหนูดูจากภาพ turn คือการหมุนนั่นเองนะคะ turn คือการหมุนนะคะ เขียนคำศัพท์ลงไปด้วยนะคะ turn แปลว่าหมุนนะคะ โอเค number two, shake. Shake ค่ะ shake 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 แปลว่าเขย่าค่ะ shake คือเขย่านะคะ shake เวลาmilk shake นะคะ นมปั่นนมเขย่านะคะ shake เขย่า shake คือเขย่านะคะ ต่อมา bend bend ดูจากภาพค่ะ แปลว่าการงอตัวนะคะ bend คืองอตัวนะคะ bend นะคะ โค้งงอนะคะ ต่อมา stretch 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 แปลว่าการยืดนะคะ ยืด stretch แปลว่ายืดเส้นยืดสาย ยืดกล้ามเนื้อนะคะ stretch ต่อมา kick kick you kick the ball นะ kick แปลว่าเตะค่ะ เตะนะคะ โอเค ได้ความหมายแล้ว turn shake bend stretch แล้วก็ kick นะคะ โอเค ทุกคำศัพท์เนี่ยมันสามารถที่จะเคลื่อนไหวขยับร่างกายได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นวันนี้มีงานมาให้อีกแล้ว นอกจากงานที่เป็นกิจกรรมนะคะ นอกจากงานที่เป็นกิจกรรมในหนังสือแล้วนะคะ ครูจะให้พวกเรานะคะ ไปขยับร่างกายมาด้วยนะคะ โดยถ่ายคลิปวิดีโอมาพร้อมพูดคำศัพท์นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าหนูพูดคำว่า number one turn ให้หนูหมุนตัว turn หมุนตัวแบบนี้นะคะ พอหนูพูดว่า number two shake ให้เราเขย่าร่างกาย shake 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 นะคะ number three bend ก็งอตัวลงไปนะคะ number four stretch ยืดเส้นยืดสายนะคะ and number five kick ก็ทำท่าเตะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้อัดคลิปวิดีโอสั้นๆมานะคะ ส่งเข้าอัลบั้มชื่อของตัวเองเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาทบทวนกันดีกว่า ว่าเราจำได้หรือไม่ Are you ready? Okay, go number one.
Turn, turn.
Turn, turn. Okay, turn. What's it turn? Turn อยู่ภาพไหนนะ One, two, three, four, five. Number four. Okay, you go four. Turn. Sorry, turn. Okay, number two, ready? Listen.
Shake, shake.
Shake, shake. What's number shake? One, two, three, five. Shake. Number three. Okay, shake. Shake number three. Okay. Number three, listen.
Bend, bend.
Bend, bend. Okay, bend number one, two, all five. Yes, five. Okay, number four.
Stretch, stretch.
Stretch, stretch นะคะ Number one, and the last one is
Kick, kick.
Kick, kick, kick. โอเค เสร็จแล้วนะคะ When you finish exercise, you check again. Well done. เก่งมากเลยนะคะทำถูกต้องนะคะ เก่งมากเลยอ่ะคราวนี้เราทบทวนคำศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คำถามก็ถามว่า What body movement are the children making this picture นะคะ แต่ละภาพเด็กๆเขาทำอะไรกันนะคะ แต่ละภาพเด็กๆเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ ภาพที่หนึ่งเด็กทำอะไรคะทำอย่างนี้ทำอะไรคะ Turn, shake, bend, stretch, kick ตอบค่ะ Turn ใช่ไหม หมุนหรือเปล่า shake หรือเปล่า bend หรือเปล่า stretch หรือ kick ข้อนี้ตอบ stretch นะคะ เพราะว่าเป็นการยืดร่างกาย ยืดร่างกายเขาเรียกว่า stretch นะคะ โอเค Number two, what's she doing? เขาทำอะไรคะ Kick นะคะ แปลว่าเตะนะคะ เตะฟุตบอลนั่นเอง โอเค number three number three ผมสะบัดเลยคือ shake นั่นเองนะคะ shake นั่นเอง และสุดท้ายคือเขาทำอะไรคะ คือการงอตัวใช่ไหมคะ คือ bend นั่นเองนะคะนี่เป็นการทบทวนคำศัพท์ง่ายๆนะคะ โอเคค่ะ คราวนี้เขาเลยถามว่า What body movement do you are in sport นะคะ กีฬาที่เราใช้ร่างกายในการเคลื่อนไหวแทบทุกกีฬาเลยใช่ไหมคะ เวลาเราเล่นเปตองจำได้ไหมต้องงอตัวเพื่อโยนลูกเปตองเนาะ โอเคค่ะ เมื่อรู้คำศัพท์แล้ว go to the activity books นะคะ ไปที่แบบฝึกหัดเลย Page 18 โอเค page 18 นะคะ หน้า 18 นะคะ What type of body movement can you make นะคะหนูดูจากภาพค่ะลูกค่ะและเลือกคำตอบอ่ะดูจากภาพภาพที่หนึ่งเขาทำอะไร Bend ถูกต้องไหมคะ ยืดแขนค่ะ stretch stretch นะคะ stretch ภาพที่สามเขาทำอะไรคะ kick มันตรงกับภาพไหนก็มาวงอันนั้นนะ ตรงอันนี้ก็วงเลยนะคะ โอเค ภาพนี้ค่ะ เขาทำอะไรคะทำอะไรคะ Shake your hand, shake, shake, shake ต่อมาค่ะทำอะไรคะทำอะไรคะอันนี้ turn อ่ะใบอันนี้ turn อันนี้ทำอะไร แล้วก็เลือกมาค่ะ ตอบอันไหนก็เลือกมาสักหนึ่งอันวงมาเลยนะคะหนึ่งอันนะคะ โอเค Number three เช่นกันดูจากภาพแล้วก็เลือกมาเช่นกันนะคะ โอเคค่ะ Exercise 2 Exercise 2 Complete the sentence with body movement ให้เราเติมคำศัพท์ที่ถูกต้องลงไปเขาเว้นช่องไว้แล้ว ซึ่งช่องแต่ละขีดเนี่ยจะพอดีกับตัวอักษรแต่ละตัว จะพอดีกับตัวอักษรนะคะอันนี้ B E N D จะไม่มีเกินนี้แล้ว จะมีแค่สี่ตัว She can bend her body นะคะ He can อะไร head นะคะ อะไร head กับหัวนะคะ She want to her leg นะคะ กับขานะคะ Let the musician instrument นะคะทำอะไร หรือ he can the ball ทำอะไรกับ ball นะคะ นั่นแหละ ให้หนูเติมมา มันเป็นคำศัพท์พวกนี้ที่เราเรียนไปนะคะ body movement ชั้นการบ้านนะคะ ก็จะมีที่เป็นหน้านี้นะคะ ที่เป็น activity book หน้านี้นะคะ เสร็จแล้วถ่ายภาพส่งมาในอัลบั้มและการบ้านอีกหนึ่งนะก็คืออัดคลิปวิดีโอนะคะ แสดงท่าทางเหล่านี้มาให้ครูนะคะ พร้อมพูดด้วยนะคะ โอเค Number one, turn หนูก็หมุนนะคะ Number two, shake หนูก็ shake ร่างกายอย่างนี้นะคะ มีคะแนนให้ 20 คะแนนนะคะ ใครทำมาก็ได้คะแนน ใครไม่ทำก็ put the zero นะคะ get the zero ได้ศูนย์ไปเลยนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า Goodbye.